ผม
สวัสดีค่ะ
นะขอบคุณครับหนังสือหรือยังยังไม่แน่ใจครับอาจจะเปิดแล้วแต่ยังไม่ทราบนะ
แม่กาตัวนี้น่ะคาบเงินมาตลอดนะคะ อยู่ที่ยอดเขานะคะ
ขอบคุณครับ คุณ
คือได้ยินเสียง
คุณ
คุณแม่กานี่ก็โอ้ยโชคหมานนะคะ
วิ วิรมนใช่ไหมครับผมส่งหัวใจมาให้นะขอบคุณครับ
เห็นไหมคะเขาอยู่ตรงยอดไม้เลยนะคะ
ทักทายน้องโอ๊ตจากคุณทวัชชัยมีแก้วครับผม
ยอดไม้เลยนะคะนั่น
คุณวันเพ็ญนะฮะส่งกดไลค์มานะย่าโชยสวัสดีครับ
ตัวดำๆนะคะ
ส่งกดไลค์มาครับ
ก็ ถ้าเขา ร้องทีไรก็ป้าคำใสก็ได้ขายของด
ขอบคุณคุณ
ีดีนะคะ กาตัวนี้จะคาบเงินมาให้ทุกครั้ง เวลาไม่ได้ขายสามสี่วันไม่ได้ขาย
วารุณีนะฮะ morning ครับ morning ครับแอดโอ๊ตมาแล้วมาแล้วมาแล้วว้าวว้าวว้าวสวัสดีรอบสอง
ถ้ากาตัวนี้มานะคะ
นะ
ครับ
ป้าคำใสเรียกว่ายาแม่กานะคะ
ผ้าหอมสิงห์บุรีสวัสดีครับ
ตรงที่ยอดต้นไม้นั่นแหละค่ะ
คุณนวรัตน์สวัสดีครับ กดไลค์กดไลค์นะ ขอบคุณพี่คุณแม่รัตนา
ก็
สวัสดียามเช้าจ้านะขอบคุณครับคุณนุจรินนะสวัสดีแอดเสือสวัสดีครับนะ
เยื่องไปทางทิศตะวันตกนะคะต้นไม้ใหญ่นะก็อยู่ตรงยอดเขาเลยนะคะ
ขอบคุณครับคุณอปโปหนึ่งสองสาม วิดแล้วเปิดใหม่อ๋อ Wi-Fi ตาชาญตะกี้ใช่ไหมฮะ
ขอบพระคุณ มากๆนะคะแม่กา
Wi-Fi ตาชาญตะกี้ใช้ไม่ได้นะ
ที่มาส่งข่าวว่าวันนี้จะขายดีนะคะ
Wi-Fi บ้านลุง ตาชาญหายไปไหนแล้วนะไม่เห็นครับ
ถ้าได้ยินเสียงกาเลี้ยงลอก
ขอบคุณครับ คุณจำเนียน
เรียก
เอ สิบสอง
เรียกร้องนี่นะคะ
สวัสดีครับ
เรียกร้องว่าก้าก้า
คุณยูมีได้ข่าวว่าแอดเป็นสายจริงไหมไม่จริงครับผมนะ
เขาก็มากินต้น
นะถ้าจะบอกว่าพี่เสือเคยเป็นนายแบบเคยเป็นดาราอันนี้จริงแน่นอนนะครับผม
น้ำหวานนะคะ น้ำหวานนะคะ
เพราะพี่เสือเล่นหนังเล่น
น้ำหวานที่
ป้านะ
ละครมาเป็นร้อยเรื่องแล้วนะ
ต้นไม้นี่แหละค่ะ
ครับ
ครับก่อนที่จะมา
มันมีดอกดอก
อยู่ที่นี่เนาะนะ
ดอกเหลืองเหลืองนะคะเขาก็มากินน้ำหวานค่ะ
หลายท่านอาจจะทราบเรื่องนี้ดีนะพี่เสือเป็นเอ็กซ์ต้านะในกองถ่ายนะ
กินน้ำหวานที่ต้นนี้แหละ
เคยทำงานทีวีนะครับผมก็จริงนะแต่ว่าไม่ได้เป็นสายข่าว
ไม่รู้ต้นอะไรป้าคำใสยังไม่รู้เลยแต่ว่าต้นมันสูงใหญ่นะคะ
ไม่ได้มาสืบข่าวให้ใครนะทุกคน
ต้นสูงใหญ่มากเลยนะคะ ตรงที่ยอดเลยนะคะ เขาจะร้องว่าก้าก้าก้า อากอากอากนะคะ
เนาะ
เขาร้องเสียงเขาร้องหลังอากอากนะคะ
สี่เกียร์เสือภูเขาอ๋อเหรอครับจัดไป
นั่นค่ะ เขาเรียกเพื่อนกัน
แม่มาแม่มณี
เขาเขาเรียก เพื่อนนะคะ
สวัสดียามเช้าค่ะครับ
เขาเรียกว่า อากอากอาก
อ๋อร้องแล้ว
อาก อากนะคะ เขาเรียกอย่างนี้นะคะ เขาคอยเพื่อนเขา แต่เพื่อนเขากลัวละมั้งถึงไม่มาเนาะ
ครับ
แต่เขามาทุกเช้านะคะ แต่บางครั้งเขาไม่ร้องนะคะ ถ้าเขาร้องเมื่อไหร่ก็ป้าคำใสจะโชคดีนะคะ วันนี้สงสัยจะโชคดีทั้งวันเนาะ เสียงร้องใหญ่เลย
ทำไมกล้าถึงร้องนะ
ตรงตรงยอด ยอดต้นไม้นะคะ
กล้าร้องนะครับ
เข้ามากินดอก ดอกอะไรไม่รู้นะคะ เป็นสีแดงแดง
กล้า กล้ากล้า ต้นไม้นี่ครับพี่น้อง แต่มันมาร้องอยู่ตรงนี้
<laughs>
นะ ไปทางแม่ เรามาห้อง
อาจจะเรียกเพื่อนเขานะคะ
มองแต่เขาแหละ
ก็น่ารักนะคะ
มองมั่งเรา
เนาะ ใช้ชีวิตอยู่ในป่านะคะ กาเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในป่าบินร่อนข้ามเขาลูกนู้นลูกนี้ได้นะคะ แต่คนเราน่ะจะจะปีนเขาทีไรก็เดินก็เตาะแตะนะคะ เขานะใช้ปีกบินล่อนเลยนะคะ เขาสบายมากเลย เห็นตัวเขาไหมคะ ตัวดำๆนะ
เย็นหลีนะครับผมจุ๊บจุ๊บ
ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เขาอยู่ในต้นไม้นั่นแหละค่ะ พุ่มใหญ่นั่นแหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ